เพราะทุกความฝันมีความหมาย อย่าปล่อยให้เลขเด็ดจากความฝันหลุดมือ ให้แอปมังกรฟ้าช่วยทำนาย ฟังก์ชันใหม่เปิดแล้ววันนี้ที่แอปมังกรฟ้า เพียงแค่เข้าเมนูทำนายฝัน และพิมพ์ความฝันของคุณในช่องค้นหา ก็จะมีคำทำนายความฝันขึ้นมา และยังมีเลขเด็ดที่คุณสามารถเลือกซื้อได้ทันใจอีกด้วย เพียงเท่านี้คุณก็ไม่พลาดทุกความฝันของคุณแล้วครับ มังกรฟ้าซื้อง่ายขายสะดวกทุกที่ทุกเวลา